ภารกิจตามล่าปลาช่วยเหลือน้ำท่วมไป สวยที่เราได้นะครับเดี๋ยวจะเอากลับเดี๋ยวจะลงไปด้านล่างนะครับ ว้าย ปลาอะไรวะไม่หลีกใช่ไหมไม่หลีกใช่ไหม ใส่ถุง โอ้ชนครับชนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ครูบ่าว t&D ฟาร์มนะครับในการทำคลิป สวัสดีทุกคนวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วม อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีล่าสุดตอนนี้น้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครูก็อยู่บนชั้น2อยู่ตลอดก็ลุ้นอยู่ตลอดว่าน้ำจะขึ้นชั้น2หรือเปล่าแต่น้ำไม่ขึ้นนะครับ ก็อยู่มาประมาณ2วันแล้วติดอยู่ด้านบนวันนี้ได้เวลาลงด้านล่างนะครับเพื่อนเอาบันไดมาให้เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาแหไปทอดปลา ไปทอดแหกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ปลามา ทอดหรือเปล่านะครับก็ต้องลงอย่างระมัดระวังนะครับ โอ้ยน้ำจะเย็นหรือเปล่าไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหักไหมจะหักไหม บันไดจะหักไหม ขับลงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ลุ้นนะครับลุ้นลุ้น ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หักหัก เฮ้ยบันไดหักไหม บันไดหักครับ นี่ระดับน้ำนะครับระดับน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมงสาบไป โอ้โห ทะเลนะครับน้ำขนาดไหนได้ ตอนนี้ ลงมาถึงพื้นแล้วนะครับระดับเอวระดับอกกันเลยทีเดียว ไปครับไปครับโน่น เพื่อนผมกำลังถือแหรออยู่นะครับ นี่ดูสภาพน้ำนะครับ สภาพน้ำ โน่นตอนนู้นไหลเชี่ยวมากตอนนู้นไหลเชี่ยวมาก โอ้ยเพื่อนบอกน้ำไม่เย็นนะครับลงมาอย่างกับน้ำแข็งเลย น้ำเย็นมาก เฮ้ยเซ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 
ตรงนี้ไม่เย็นอยู่ข้างบน
น้ำล้นคลองมาฝั่งโน้นนะครับ น้ำมาจากยะลา ว่าไงสบายดีไหมข้างบน ข้างบนสบายดีข้างล่างไม่ค่อยสบายแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำ โน่นนะครับโอ้เต็มถุงแล้วเต็มถุงแล้ว มาดูกันนะครับมาดูทอดแห ผมจะไล่ปลาเขาหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวทอดคนเดี๋ยวติดคนขึ้นมา เราต้องขึ้นบนแท่นนี้ เอาครับ จัดไปแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ
หนึ่งดอก
หนึ่งดอกหนึ่งดอก นี่มาดูปลานะครับปลาน้ำท่วม นี่เต็มถุงแล้วนะครับเต็มถุงแล้ว มันปลาหมอคางดำหรือเปล่าเนี่ย
น้ำลดตรงนี้ปลามันชุมตรงนี้เลยนะ น้ำมันลงตรงนี้ มันมีท่อระบายด้วยตรงนี้แม่
น้ำผุดขึ้นนู้น
จุดอื่นมีอีกไหมที่ว่า น้ำนิ่งๆ
ทำนิ่งๆเนี่ยนิ่งสุดแล้ว
ฝั่งนู้น นี่ปลาอะไร
อ๋อ คล้ายๆคล้ายๆกับปลาสวาย
นี่ดาปวด สวายเหรอ
ลูกปลาสวาย
ลูก โอ้นุ่งทางดำนะ
กลางดำกลางแดงกลางตูมมาหมดเลย
นี่ลูกปลาสวายอ่ะ
คล้ายๆ
ไว้มันโตเนี่ย
นี่นะครับ เราปล่อยมันก่อนนะครับเราปล่อยมันก่อนโอ้น่าจะเต็มท้องเลยนะครับขี้
ปลาสวาย
<laughs> ไป ได้กี่ตัว
โอ้ เอาเรื่องกี้เหรอ
สองตัว นะ
โอ้ย
โอ้ย <laughs> เอ้ย มาจากไหน
Oh my God.
สีทองทอง
ปลาอะไรวะ ปลาทอง แม่งขี้ติดมาด้วยมาจริงขออนุญาตผู้ชมด้วยนะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจจังหวะนี้นะ โนเอาลากไปตรงนู้นดีกว่ามันไปกับน้ำ เอีย ขี้ติดมาด้วยทุกคน ขอเซ็นเซอร์นะครับภาพนี้ ไปหมดแล้ว
ทองเหลือง
ดูนะครับความเชี่ยวของน้ำตรงนี้นะครับ
รองเท้า
รองเท้าไปแล้วนะครับ
เฮ้ยน้ำแรงนะ
น้ำแรง
น้ำเยอะ
น้ำเยอะจริงๆ โอ้ โอ้สนุกกันใหญ่เลยเด็กๆ ฮ่าฮ่าฮ่าตัวน้ำตัวน้ำ
ฮะ
ฮะ
แฟนคลับเยอะเลยนี่
ข้าว เอาจากไหน
ตรงนู้นยังก็เจ็บ
อ๋อก็ให้เหรอ
ตัวบ่าว
ไหนดูหน่อยดูหน่อย อ๋อมีข้าวด้วยร้อนไหม
แฟนคลับเยอะนี่
แล้วที่บ้านมีไกลมั้ย
Di mana lah?
อยู่กันครบ 5 คน
Ibu di Jabin.
อยู่ครบ5 คนเลยแล้วไปได้ไหมนะ
Ibu Jabin.
ไปได้ระวังหน่อยนะ
Jabin.
เดินระวังหน่อยระวังหน่อย
ได้อยู่
น้ำแรงมากนะ นี่น้องก็มาเอาข้าวเขาที่โรงเรียนเป็นสถานที่ อพยพผู้ประสบภัยเขามีข้าวแจกด้วยตรงเนี้ย
Bulat.
โอ้ยโอ้ซ่า ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อะไรไม่รู้
<laughs> ไม่เอาแล้วนะแบบเมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะติดเหลืองมา
โอ้
สู้มือสู้มือ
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 สู้มือครับ
สู้มือสู้มือ
สู้มือสู้มือ จะดูนี่
โอ้
ซอ
โอ้
นี่
ปลาอะไรนี่
ปลาบ้า
ปลาบ้า
ปลาบ้าปลาอะไร
ปลาบ้าปลาบ้าเออเนี่ยปลาบ้าปลาบ้า
ปลาบ้าต้นตัว
ปลาบ้าปลาบ้าฝั่งนู้นก็มีชาวบ้านออกหาปลาด้วย
อ๋อ
ได้ไหมได้ไหม อ๋อนั่นติดมาแล้ว นี่ปลาบ้าตัวใหญ่เลย นี่ เดี๋ยวผมมาลองดูบ้างนะครับ
Nak ada atas nang.
มาลุ้นกันนะครับว่าฝีมือผม
โยงไหว โยงไหวไหม
วุบ โอ้โห หลุดมือ ยังไม่ลงดี หลุดมือหลุดมือครับ
เดี๋ยว มาบ้าสงสัยบ้างก็อายเลยได้
เอาไปให้เขาอะ
Bagi nanak mokolah.
สามไม่ได้สักตัวหนึ่ง
ออกเนี่ย
ไม่แน่อยู่ ว้าได้มาโอ้ หลายตัวเหมือนกัน
ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ไม่ธรรมดาดี
ปรากฏนั้น
นะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้กลางดำล้วนๆถ้าเอาของผมมาน่าจะโอเค
ไม่ธรรมดาคันดังรุ่งล้วน นะชอบไอ้ข้างฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามานี่แล้วโคตรเล่น ไปเอาได้ไหมเอาไม่ได้
ไปเอาดีกว่า
นี่ก็เป็นนี่
เดี๋ยวไปเอาดีกว่าแล้วก็เอาปลาไปให้ผู้ประสบภัย หนาวครับหนาวเดี๋ยวไปเอาแหนะครับ ผมลองเขย่าประตูดูเผื่อมันหลุด จะเอาแหหน่อย จะเอาแหหน่อย
ประตูนี้เปิดได้ ประตูหน้าตานี่มา
เดี๋ยว โอ้ยตัวอะไร ภารกิจงัดบ้านนะครับ งัดบ้าน จะมาเอาแห นี่เราอยู่ในบ้านแล้วนะ โอ้น้ำท่วมนะครับระดับ หน้าอกนะครับ โอเคไป นี่เราเดินมาหน้าโรงเรียนสนามเด็กเล่น เดี๋ยวเรามาทอดกันที่ฝั่งนี้
มาช่วยเลยนะ
โอ้ย ตรงไหนพอยืนได้มั่งเนี่ยอ๋อ
แค่นี้ไฟนะ
ฮะ
แค่นี้ไฟ
โอ้ย
ลึกมากเลยอ่ะ
ขึ้นสนามเด็กเล่น นี่ เดี๋ยวทอดเด็กสองคนนี้ ไม่หลีกใช่ไหมไม่หลีกใช่ไหม มันจะยืนได้ไหมเนี่ย
ลึกมากเลย ได้ปลาแล้ว
หืม
ได้ปลาแล้ว
ได้เยอะแล้ว
ไหนอ่ะ
โน่นนู่นถืออยู่นะ ผมมันเหวี่ยงไม่ได้
มันมีคน โอ้จิกเลย เยอะเลย
โอ้ย
ได้ปลา
นี่บรรยากาศถนนข้างหน้านี้นะครับ รถจอดอยู่เต็มเลยไปไหนไม่ได้นะครับนู่นรถสีดำของผมจอดอยู่ ออกไม่ได้ ออกมาลุ้นกัน ว้าว ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ โอ้โห โอ้ มังโอ้ ตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆ หนองจิกต้องรอด รอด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  มาครับมา ไซส์ใหญ่ๆเลยเอาตั้งเลย
Mana? Duk mana? Ani, ini tak ada. Ah. Awak duk makan lah ni dak? Eh? Duk duduk duk bampak. ไม่มีอะไรตรงนี้
Ada rumah itu.
Mana?
Oh, rumah.
เทเลยเทเลย
ตรงนี้ไม่มีอะไรอ่ะ
โอเคไปลุ้นกันต่อ ลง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 ไอช่อนตัวใหญ่โอ้ ปลาช่อนโคตรไอช่อน
ยกยกยกเลยยกยกยก
ตรงนี้
โอ้ช่อนครับช่อนโอ้ โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มาก
ใหญ่มากจะลงปะ กระโดดนั่น
กระโดดกระโดดกระโดด ก็โอเคนะครับนี่ก็คือปลาที่เราได้นะครับเดี๋ยวจะเอากลับสักตัวหนึ่งแล้ว ปลานิล อะไรดำๆติดมาครับ ต้นไม้ มีวัยรุ่นนะครับมาหาปลาด้วย ก็เป็นเทศกาลจับปลาน้ำท่วมน้ำหลากกันนะครับ เอาเลยวัยรุ่น <laughs> จัดเลยจัดเลย โอ้พระเอกพระเอกพระเอก พระเอกเพิ่งมา ดูพระเอกครับพระเอก เอ้ยพระเอก มาคัสเรดฟอร์ด <laughs>
มาป่า ขึ้น
เอาถุงมาถุงมาอย่าไปอย่าไป
อย่าไปอ่ะ
เดี๋ยวแบ่งให้น้องไปกินเลยปลานี้
อย่า
เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปกินที่โรงเรียนอาฟิศนะให้อุสตาดเขาตำแกง
ครับพี่
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวทอดอีกเนี่ย
แบงอัดตุลาอีลาอัดลง
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ใหญ่เลย
อ๋อปลาไอ้นั้นปลาสลิดปลาสลิดปลาหมอเอาตุงมาตุงมา จะกลับไปยัง ไปดิ เดี๋ยวไปทอดฝั่งนี้หน่อย นะทำบุญสดก็สดก็มา โอเคโอเคไปให้อุสตาดแกงไป เดี๋ยวกูก็จะกลับแล้วเหมือนกัน
นี่มีปลาตัวใหญ่
นะมีอีกเหรอ ตัวเล็กไงตัวเล็กปล่อยปล่อยไป โอเคโอเคเดี๋ยวกูจะกลับแล้ว ไม่รู้รถออกไงจะกลับหาดใหญ่แล้วไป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 กลับบ้านกลับบ้าน เรามีโอกาสนะครับที่จะหาปลาเรามีฝีมือ เรามีประสบการณ์ในเรื่องการหาปลาเราก็ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับช่วยเหลือ ผู้อื่นที่เดือดร้อนกว่าเรานะหาปลาและให้เขาได้ไปกิน นะครับมีแหมีเบ็ดมีอะไรนะครับเราก็สามารถใช้ประสบการณ์ตรงนี้ ช่วยเหลือสังคมได้อย่างน้อยๆก็เขาก็ได้ มีรอดมื้อได้อิ่มไปวันๆนะ จนกว่ากระแสน้ำ จะหมดลงนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ครูบ่าว t&D ฟาร์มนะครับในการทำคลิป ถึงแม้วันนี้จะเป็น อุทกภัยภาคใต้นะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับ โอเคสวัสดีครับ